สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่อง Bank Pahin นะครับวันนี้นะครับผมก็นำเหรียญของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับวัดตะโกนะครับเป็นเหรียญสองรุ่นนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับรูปแบบอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปีการสร้างนะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันวันนี้นะครับก็คือเหรียญกฐินนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญหน้ายักษ์หรือเหรียญหน้าใหญ่นะครับเรื่องรายละเอียดของเหรียญนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับลอง search หากันดูนะครับว่าแต่ละเหรียญประวัติยังไงเป็นยังไงหรืออะไรในคลิปนี้นะครับผมแค่อยากจะนำมาเปรียบเทียบเรื่องวิวัฒนาการการสร้างเหรียญจากอดีตยันปัจจุบันนะครับก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับเหรียญหน้ายักษ์ปีห้าสี่ อ่าส่วนเหรียญทางขวามือนะครับจะเป็นเหรียญกฐินปีหกสามนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหน้ายักษ์เหมือนกันนะครับรูปทรงพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ เหรียญกฐินปีห้าสี่นี้นะครับ จะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับใช้แจกในกองกฐินนะครับสองเหรียญนี้นะครับจะ สร้างคร่าวๆน่าจะประมาณหลักแสนเหรียญกฐินปีห้าสี่ก็จะเป็นเหรียญที่เรียบๆนะครับไม่ไม่ได้มีสันขอบอะไรจะเป็นเป็นการตัดขอบไปเลยแล้วก็มียันตอกอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเหรียญกฐินปีหกสามนะครับสันขอบขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นยันอักขระล้อมรอบนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมเห็นรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับส่วนใบหน้าก็จะคล้ายกันนะครับใบหน้าสองเหรียญนี้จะเหมือนกันตัวเหรียญ กฐินปีหกสามนี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์ ลักษณะคร่าวๆนี่เหรียญปีหกสามจะ มีความใหญ่กว่านะครับ ตัวเหรียญกฐินปีหกสามจะสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนเหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับ สูงประมาณสามเซนติเมตร จะต่างกันอยู่ประมาณห้ามิลนะครับ สำหรับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของเหรียญกฐินนี่ก็จะเป็น ไก่นะครับ เหรียญกฐินปีห้าสี่นี่ไก่จะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นไก่ตัวใหญ่ๆกันเลยฮะจะได้เทียบกันระหว่างความคมชัดทั้งสองเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดของใบหน้าเหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับเหรียญหรือเหรียญหน้ายักษ์นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองเหรียญเหรียญกฐินปีห้าสี่กับเหรียญกฐินปีหกสามนะครับวิวัฒนาการเหรียญจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับว่ามีความสวยงามต่างกันยังไงนะครับขยายให้ดูทั้งสองเหรียญนะครับพร้อมๆกันเลยขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับผมก็จะขอพูดถึงเหรียญกฐินหน้ายักษ์ปีห้าสี่ก่อนนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับชัดเจนนะครับเหรียญนี้จะมีความชัดเจน คมชัดสวยงามตามที่ท่านผู้ชมเห็นกันนะครับ ลักษณะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญตัดที่ไม่มีสันไม่มีขอบ จะเป็นแค่หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ หน้าก็จะใหญ่นะครับ เต็มเหรียญชัดเจนและสวยงาม ส่วนยันนะครับ ยันที่อยู่ด้านข้างเหรียญก็จะเป็นยันที่ใช้การตอกนะครับ เหรียญนี้ตัวยันชัดเจนมากนะครับ เหรียญปีห้าสี่ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมชมกัน ส่วนเหรียญทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกฐินปีหกสามเนื้อทองทิพย์นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสัน แล้วก็มีตัวหนังสือที่เป็นอักขระยันต์นะครับ รอบองค์หลวงหลวงพ่อนะครับ แล้วในด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์เหมือนกับเหรียญเหรียญหน้ายักษ์ทางด้านขวามือนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ลักษณะใบหน้าเหมือนกันมาก เหมือนเสมือนว่าแกะมาจากพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดไม่จะไม่พูดถึงนะครับ ความสวยงามก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ขนาดเหรียญนี่มีความใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณห้ามิล ส่วนบริเวณพื้นหลังขององค์หลวงพ่อรวยนะครับ จะมีความเงาเป็นกระจกเลยนะครับ จะขุดเป็นแอ่งนะครับ เป็นร่อง และด้านหลังหลวงพ่อนี่ก็จะเงาวิ้งเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ความต่างก็จะมีแค่ขอบเหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อที่เป็นเนื้อที่แจกในกองกฐินนะครับ ปีห้าสี่ที่เป็นเนื้อทองแดง แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ แต่โดยการเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวนะครับ เหรียญกฐินปีห้าสี่ดูคลาสสิกกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็ความเข้มขลังของเหรียญดูสวยกว่าเล็กน้อยครับ สำหรับการเช่าหานะครับ เหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับ ก็จะหายากบ้างนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเช่าบูชาเก็บไว้กันซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับตอนนี้ ส่วนเหรียญกฐินปีหกสามนะครับ บริเวณแผงหน้าวัดก็น่าจะพอมีนะครับ ถ้ามีโอกาสไปก็ลองไปเช็คดูก่อน แล้วก็ถ้าอยู่ไกลก็เข้าไปในเพจหลวงพ่อรวย เพจตอนนี้ก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ ก็ลองเช็คเช็คกันดูนะครับใน Facebook ด้านหลังนะครับ ของด้านขวา ด้านหลังนะครับ ผมจะเริ่มจากกฐินปีห้าสี่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับสำหรับด้านหลังกฐินปีห้าสี่นะครับ ก็จะเด่นด้วยไก่แจ้นะครับ ซึ่งไก่นี่ก็ เป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อรวยอยู่แล้ว แล้วเหรียญนี้ เป็นไก่แจ้ที่ สวยงามมากๆ ให้ท่านผู้ชมลองดูนะครับตามกับผมไปนะฮะ เส้นขนไก่ ไม่ว่าจะเป็น หางหรือขนที่ตัวนะครับ เล็บไก่ ตาไก่นะครับหงอนไก่นะครับ จะมีความแบบคมมาก แล้วในเหรียญนะครับ ด้านบนตรงกลางนะครับก็จะมี เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตานี่ก็จะเป็นพวก แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยอะไรประมาณนี้ผมก็ จะไม่เจาะลึกมากนะครับด้านบนก็เขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ แล้วก็จะเป็นยันอักขระจะตีรอบไก่เลยนะฮะ ส่วนด้านล่างไก่นะครับก็จะเขียนว่ากฐิน ห้าสี่วัดตะโกอยุธยานะครับ แล้วเหรียญนี้ก็จะเป็นสัน ขอบตัดนะครับ ส่วนด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นเหรียญกฐินปีหกสามนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ เป็นไก่แจ้เหมือนกันนะครับ แต่จะหันหน้า คนละทางกันนะครับ ทางเหรียญ เหรียญกฐินปีห้าสี่นะครับไก่จะหันหน้าทางด้านขวามือนะครับ ส่วนเหรียญกฐินปีหกสามไก่จะหันทาง หันไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่ารวยนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ เริ่มใช้ตั้งแต่รุ่นรวยปลดหนี้นะครับเหมือนเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ปัจจุบันนี้ไปแล้วนะครับและด้านบนก็จะมีพระเป็นพระพุทธรูปนะครับจะไม่เหมือนกัน ทางด้านปีห้าสี่นี่จะเป็นพระปิดตานะครับส่วนปีหกสามนี่จะเป็นพระพุทธรูปแล้วขอบนะครับขอบเหรียญก็จะเป็นอักขระรอบนะครับ และด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับจังหวัดอยุธยา ส่วนด้านล่างไก่นะครับจะเขียนว่ากฐินหกสามนะครับ แล้วทางด้านบน เยื้องๆนะครับบนซ้ายมือนะครับก็จะต่อคำว่ารวยไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับตรงกลางนะครับที่เป็นคำว่ารวย สำหรับคลิปนี้นะครับกับเหรียญกฐินปีห้าสี่และปีหกสามนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมรับชมผมก็มาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชม ชมกันนะครับ แล้วก็ขยายให้ท่านผู้ชมเห็นความสวยงามของแต่ละเหรียญเทียบกันซึ่งสำหรับผมเองผมก็คิดว่า เหรียญกฐินปีห้าสี่ ก็เป็นเหรียญที่สวยคลาสสิกเข้มขลังน่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็กฐินปีหกสามนี้ก็ สวยงามสร้างมาสวยงาม ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับอนาคตก็ก็ดูมีมูลค่าทั้งคู่นะครับ สำหรับการเก็บสะสมหลวงพ่อรวยนะครับตอนนี้ก็ต้องศึกษากันดีๆนะครับเพราะว่าของเก๊ของปลอมระบาดเยอะมากนะครับ ก็ ให้พี่ๆนะครับทุกคน ก่อนจะเช่าหาก็ศึกษาสักนิดนึงว่ารุ่นนี้มีรูปแบบการสร้างแบบไหนมีจุดสังเกตตรงไหนก็คือศึกษาก่อนจะสะสมนะครับ ถ้าพี่ๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเราก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับเราถือว่า เราช่วยๆกันสำหรับคลิปนี้นะครับกับเหรียญ กฐินหน้ายักษ์ทั้งสองเหรียญนี้นะครับทั้งปีห้าสี่และปีหกสาม ผมนะครับช่อง Bank Pahin นะครับก็ขอฝากพี่ๆนะครับช่วยกันกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bank Pahin นี้ไว้นะครับเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำแล้วก็ร่วมศึกษาไปกับพี่ๆทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับเหรียญกฐินทั้งสองเหรียญนี้ก็ขอจบ การนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ